ถ้าซัพพลายเออร์ส่งของไม่ได้คุณภาพอะแล้วเราจะแก้ปัญหายังไงไม่ให้เกิดเหตุอีกในครั้งหน้าๆมันมีวิธีป้องกันค่ะ แต่เราไม่สามารถอุดได้ 100% เพราะว่าบางอย่างมันก็ out of control แล้วเนาะ แต่เราป้องกันได้ เราบอก เรามีบทลงโทษกับซัพพลายเออร์ได้ เฮ้ย ถ้าเธอส่งของไม่ตรงนะ เธอจะโดนแบบนี้แบบนี้ ฉันอาจจะไม่ซื้อขายกับเธออีกเลยนะ เพราะว่าของเราเอาไปผลิตให้ลูกค้า เราก็ต้องผลิตของดีไป เราก็โดนเคลมเป็นทอดๆเหมือนกัน เราก็ต้องคุยกับซัพพลายเออร์เนาะ บางทีคนทำงานอ่ะ ก็ทำตามความเคยชินทำไปเรื่อยๆ มันไม่มีการสะกิดไม่มีการบอกไง แต่เพราะ เอ้ย เราบอกเราพูด เอ้ย ไม่ได้นะ ของฉันต้องตรวจมาอย่างดีนะ ทำมาให้ถูกต้องตามสเปคที่ต้องการ เพราะไม่เช่นนั้นเราจะ reject เราจะเคลม เราจะไม่จ่ายเงินกับของล็อตนั้น เราจะเคลมค่าเสียเวลาด้วย มันก็ต้องคุย วิธีป้องกัน เราต้องมีเอกสารเนาะ เอกสารใบเคลม ใบ defect report เนี่ยทำให้รู้ว่าซัพพลายเออร์เจ้าเนี้ยส่งของมาไม่ตรงกำหนด แล้วเราก็ต้องมีการประเมินบอกซัพพลายเออร์ เฮ้ย ถ้าเธอส่งของไม่ตรงกำหนด ส่งของไม่ได้คุณภาพด้วยเช่นกัน ไม่ใช่ไม่ตรงกำหนดอย่างเดียว ไม่ได้คุณภาพเช่นกัน เราก็ต้องมีเอกสารการเคลมพวกเนี้ย แจ้งไปทางให้ซัพพลายเออร์ทราบ เฮ้ย ถ้ามันเกิดถึง3ครั้งฉันไม่เอาเธอเลยนะ ก็ต้องแจ้งปัญหาให้เขารู้ มันต้องสะท้อนปัญหาให้เขารู้ จริงๆซัพพลายเออร์เขาก็ต้องการขายของดีเพื่อที่เขาจะได้ขายต่อๆไปเรื่อยๆ แต่บางทีคนทำงานเนาะมันหละหลวมเนี่ย เราก็ต้องใช้ บทปรับบทลงโทษพวกนี้มาบอกเขาเฮ้ย เราจะไม่จ่ายเงินในล็อตนั้น แล้วเราจะเคลมด้วย มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น แล้วเราก็ควรจะทำ เหมือนที่ครูบอก คุณจำได้ปะ เอกสารแนบท้ายใบสั่งซื้อ <coughs> ตอนที่ส่ง PO นะ เราจะต้องระบุ ข้อความที่บริษัทเราต้องการให้คู่ค้าทำ เฮ้ย ถ้าเธอส่งของไม่ได้คุณภาพ ฉันจะไม่จ่ายเงินในล็อตนั้น จนกว่าเธอจะเอาของมาเปลี่ยนเป็นของดีที่ฉันใช้ได้ มันถึงจะจบเคสนั้นไป มันก็ควรจะต้องมีข้อความระบุให้เขารู้อย่างชัดเจน อันนี้เป็นวิธีป้องกันไม่ให้เหตุมันเกิด แต่ในเมื่อเหตุมันเกิดแล้ว เราก็ต้อง เคลมกันเนาะ แจ้งให้เขาเอาของมาเปลี่ยน แต่วิธีป้องกันที่เกิดข้างหน้าเนี่ย เมื่อกี้ที่ครูบอก เฮ้ย เอกสารหลักฐานที่เราจะบอก กับซัพพลายเออร์ที่เราจะลงโทษเขาอะ มันมียังไงข้อความเป็นแบบไหนเขารู้ใช่ไหม เราก็ต้องมีข้อความ มีเอกสารแบบนั้นบอกให้ซัพพลายเออร์รู้ ครูจะเรียกว่าเอกสารแนบท้ายใบสั่งซื้อเนาะ เขาจะต้องทำอะไรให้เราบ้าง ห้ามทำอะไรกับเราบ้าง ในนั้น มันจะมีประมาณ 16-17 ข้อ ที่ ลดความเสี่ยงให้บริษัทเรา หนึ่งในนั้นก็คือ เขาส่งของไม่ได้คุณภาพ เขาจะต้องทำยังไงกับเรา ก็มีด้วย แล้วเราก็ต้องคุยกับซัพพลายเออร์ ให้เข้าใจกันด้วย คุยด้วยวาจานี่แหละค่ะ คุยกัน เอ้ย ถ้าเธอส่งของไม่ได้คุณภาพ เหตุมันจะเป็นแบบนี้ ฉันจะมีเคลมทั้งค่าเสียเวลา ค่าอะไรก็ว่าไป เขาจะได้ไม่ทำให้เหตุมันเกิด อย่างใบสั่งซื้อที่มีมูลค่าเยอะๆ จะมีสัญญาซื้อขายกำกับใช่ป่ะ แต่อย่างใบสั่งซื้อที่ไม่ได้มีสัญญาซื้อขายกำกับในเอกสารแนบท้ายกำกับเนี่ยช่วยได้ นอกจาก PO แล้วมีเอกสารแนบท้ายเนี่ยแนบไปด้วย เขาจะได้ระวังให้เราด้วย เราก็ควรจะบอกคู่ค้าของเราว่าให้อ่านด้วยนะ ที่เราส่งไปเนี่ยจงอ่านแล้วจงทำความเข้าใจแล้วอย่าปฏิบัติแบบนั้น คือเอกสารที่เราทำขึ้นมามันเป็นกลาง เราไม่ได้เอาเปรียบใคร เราให้เขาดูก่อนว่าเฮ้ยเธอรับได้ไหมที่เธอซื้อขายกับเราแล้วเธอต้องปฏิบัติแบบเนี้ย เอาให้เขาอ่านก่อนตอนที่เซลล์เข้ามาหาเราเนี่ยจะซื้อขายกับเราส่งให้เขาอ่าน เฮ้ยเธอยอมรับได้ในแบบนี้ใช่ไหม เอาให้เขาอ่านเลย ถ้ายอมรับได้ซื้อขายกัน เซ็นมาว่าเธอโอเคกับเงื่อนไข มันเป็นคล้ายๆข้อตกลงทางการค้านะ คือดูซิเนี่ย ข้อจำกัดฉันมีแค่นี้เธอโอเคไหม ใน 16-17 ข้อนั้นน่ะ ครูมีให้อยู่ในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างนะ มันเป็นกลาง มันไม่ไปเอาเปรียบคู่ค้า แล้วมันก็ไม่ทำให้บริษัทเราเสียหายด้วย มัน protect บริษัทเราได้ด้วย เราก็ต้องแก้ปัญหา ในจุดของเราแบบนี้ อุดไว้ตั้งแต่ก่อนที่มันจะเกิดเหตุละ โชคดีที่คุณรู้ว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะมีเหตุแบบนี้ มันเกิดกันได้แหละแต่เราจะทำยังไงป้องกันที่ไม่ให้เหตุมันเกิดขึ้น ซ้ำในเรื่องนั้นอีก ก็เนี่ยอย่างที่ครูบอกทำเอกสารขึ้นมาคุยด้วยปากเปล่าก่อน เฮ้ยถ้าเธอส่งของแบบนี้มาฉันไม่โอเค ฉันจะปรับเธอนู่นนี่นั้น แล้วมีเอกสารหลักฐานที่บอกกับซัพพลายเออร์ให้เขาเห็นด้วย เขาจะได้ ไปคุยกับทีมเขาอย่างมีหลักฐาน เขาจะได้ระวังในเรื่อง QC ระวังในเรื่องการขนส่งไม่ให้มันเสียหายเนาะ จะได้ระวังเรื่องพวกนั้น คุยกันให้มากขึ้น มีเอกสารประกอบให้มากขึ้น มันก็ช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ได้ คุณก็เอาสิ่งที่ครูบอกเนี่ยไปเริ่มลงมือทำเนาะ ทำได้เลย เพราะสิ่งนี้ครูก็ใช้แก้ปัญหาในที่ครูทำมาเช่นกัน ตอนครูทำจัดซื้อ ครูก็เจอซัพพลายเออร์ที่ส่งของ ไม่ได้สเปคแบบเนี้ย ครูก็ใช้การคุย การพูดเช่นกัน แล้วก็มีเอกสารประกอบเช่นกันมีข้อตกลงให้เขาอ่าน เฮ้ย เธอโอเคไหมกับการซื้อขายกับเรา เธอต้องปฏิบัติแบบนี้ 1 2 3 4 เขาโอเคก็ซื้อขายกัน แล้วตอนที่ส่ง PO หาซัพพลายเออร์ก็มีเอกสารแนบท้ายพวกนี้ส่งให้เขาด้วย ให้เขาเซ็นรับทราบ เหมือนรับใบสั่งซื้อเรารับเงื่อนไขแล้วก็ตอบกลับมาโอเครับใบสั่งซื้อเราเนี่ยมันก็ช่วยในระดับนึงถ้ามันเกิดเหตุเราเอาเรื่องนี้ไปคุยการเคลมอะไรมันจะง่ายขึ้นมากแล้วซัพพลายเออร์ก็จะระวังด้วยเพราะเขาก็ไม่อยากเสียชื่อเสียงของเขาในการทำของห่วยมาขายเนาะ เราต้องคุยกันให้มากแล้วก็มีเอกสารประกอบมันช่วยได้ครูขอให้คุณโชคดีถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจก็ขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปเป็นคนทำงานก็ขอให้เติบโต แล้วก็เงินเดือนขึ้นเยอะๆครูขอให้คุณโชคดีค่ะจากใจครูธัญญาค่ะ